สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นานแล้วนะฮะ ไม่ได้อัพกันนะครับ กับวิดีโอใน YouTube นะครับ วันนี้ถือโอกาสนะฮะทำทีเดียวนะครับ ในหัวข้อเดียวนี่แหละนะครับ ซึ่งเมื่อเช้านี้ผมได้ไลฟ์ไปที่เพจนะฮะ เพจของอาจารย์ทนายมานพนะครับ ตอนนี้ก็เลยมาตัดนะฮะจะทำลงใน YouTube นะครับ เพื่อให้แฟนๆในช่อง YouTube ทนายอยากบอกบายทนายมานพเนี่ยได้รู้นะฮะข้อมูลเดียวกันนะครับ แต่ว่า ในเพจนี้จะลึกกว่าแล้วก็ เยอะกว่า หมายความว่าได้เวลาเยอะกว่า แต่ใน YouTube เนี่ยคงจะทำไม่นานนะครับ พอสรุปให้ฟังนะครับ ว่า หลายๆท่านก็คงจะติดตามเรื่องการเช่าซื้อใช่ไหมในช่องของผมเนี่ยนะครับว่า ทำยังไงบ้างคืนรถคืนยังไง ไม่ต้องรับผิดค่าขาดราคาเนี่ยนะครับจะต้องหรือค่าส่วนต่างหรือค่าขาดราคาเนี่ยจะต้องไม่ให้ไฟแนนซ์มันอิดเอื้อนนะไม่ให้ไฟแนนซ์เขาอิดเอื้อนนะครับไม่ให้อิดเอื้อนค่าขาดราคาเนี่ยทำยังไงนะฮะ ก็คงจะแนะนำไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ ลึกด้วยนะฮะ <laughs> แต่ว่า หลายๆท่านก็ยังจะ เป็นที่งงสงสัยอยู่ใช่ไหมว่า ยังไงอะที่ว่าไม่ต้องอิดเอื้อนค่าขาดราคามันคือยังไงอะนะครับอยากจะรู้ใช่ไหม <laughs> อยากจะรู้ว่ายังไงที่เขาเรียกว่าอิดเอื้อนค่าขาดราคา วันนี้เลยเอาเอกสารประเภทพวกนี้มาให้ดูนะครับ เอกสารประเภทพวกนี้มาให้ดูนะครับ เอกสาร การอิดเอื้อนค่าขาดราคาเนี่ยมันต้องสืบเนื่องเท้าความนิดนึงมันต้องสืบเนื่องมาจากการที่ เราเอารถไปคืนให้กับไฟแนนซ์ก่อน การคืนรถให้กับไฟแนนซ์เนี่ยประกอบไปด้วย3ส่วนใช่ไหมส่วนที่1ก็การคืนที่ไม่เคยผิดนัดเลย อันนี้เอาไปคืนให้กับไฟแนนซ์ไฟแนนซ์รับรถไว้นะครับจากเราก็ถือว่า สัญญาเนี่ยนะครับ ยุติกันด้วยสัญญาเช่าซื้อมันยุติลงนะครับถ้าหากว่าเราบอกเลิกสัญญากับไฟแนนซ์ก่อนนะไม่น้อยกว่า7วันอันนี้ถือว่าสัญญายุติลงด้วยสัญญาเช่าซื้อนะครับเพราะว่าผู้เช่าซื้อมีสิทธิ์ที่จะบอกเลิกสัญญาได้ตลอดถ้าหากว่าไม่ผิดนัดนะไม่ผิดนัดเลยนะครับก็อันนั้นก็ผลเป็นไปตามสัญญาซึ่ง ก็ไม่มีประเด็นเรื่องอิดเอื้อนหรือไม่อิดเอื้อนนะครับแต่ถ้ากรณีที่ ไฟแนนซ์เนี่ยนะครับบอกเลิกสัญญาแล้วนะครับกับเราแล้วในฐานะผู้เช่าซื้อซึ่งผิดนัดมาแล้ว3งวดถูกไหมตามที่เราเข้าใจกันนะหรือ เราผิดนัดมาแล้วนะฮะแต่ยังไม่เคยผิดนัดมา1งวด2งวดแล้วเนี่ยนะฮะแต่ไฟแนนซ์ยังไม่ได้บอกเลิกสัญญาแต่เราอยากจะคืนรถเนี่ยเราเอารถไปคืนตรงนี้แหละ2อย่างเนี่ย2ส่วน2ประเภทเนี่ยนะประเภทที่คืนรถก่อนบอกเลิกสัญญาหรือมีการบอกเลิกสัญญามาแล้วแต่ยังไม่ครบ30วันเนี่ย นะสองกรณีเนี่ยการคืนรถเนี่ยนะไฟแนนซ์เขา จะสงวนสิทธิ์ในการเรียกค่าขาดราคาหรือว่าเรียกค่าขาดราคาหรือว่าค่าส่วนต่างตรงนี้แหละนะครับไว้นะครับ ไอ้ตรงนี้ถ้าหากว่าจริงๆแล้วการคืนลักษณะอย่างนี้นะ คืนก่อนที่จะมีการบอกเลิกสัญญาเสร็จสมบูรณ์ก็คือครบ30วันเนี่ยนะครับถ้าไฟแนนซ์รับรถไว้จากเราเนี่ยนะไฟแนนซ์รับรถไว้จากเราในฐานะผู้เช่าซื้อนี่นะเอาไปคืนนี่นะ ตามแนวคำพิพากษาศาลฎีกาเขาบอกว่าท่านบอกว่านะครับเป็นการที่สัญญาเช่าซื้อระงับกันด้วยเหตุอื่นหรือว่าเลิกกันโดยปริยายนะครับโดยไม่ได้อาศัยตามสัญญาเช่าซื้อ ซึ่งผู้เช่าซื้อจะต้องรับผิดค่าขาดราคาหรือค่าประโยชน์เนี่ยจะต้องเกิดจากการที่ไฟแนนซ์หรือว่าเจ้าหนี้นะหรือไฟแนนซ์เนี่ยนะครับสงวนสิทธิ์หรืออิดเอื้อนค่าขาดราคาเอาไว้ถ้าไม่สงวนสิทธิ์หรือไม่อิดเอื้อนค่าขาดราคาเอาไว้เนี่ยนะครับในขณะที่รับการส่งมอบรถจากเราในฐานะผู้เช่าซื้อเนี่ยนะครับจะมาเรียกค่าขาดราคาจากผู้เช่าซื้อหรือลูกหนี้เนี่ยนะครับลูกหนี้เนี่ยถ้าหากว่าโดนฟ้องอย่างนั้นนะครับยกเหตุนี้ขึ้นมาสู้ได้ ยกเหตุว่าไฟแนนซ์ไม่ได้อิดเอื้อนค่าขาดราคาขึ้นมาสู้ได้ สู้ให้ศาลพิพากษาให้ตนเองเนี่ย ไม่ต้องชำระค่าขาดราคานะครับก็คือภาษา นักกฎหมายก็บอกสู้ให้ศาลยกฟ้องจบเนี่ยลูกหนี้ก็ไม่ต้องชำระค่าขาดราคาไม่ต้องชำระค่าส่วนต่างอันนี้ ประเด็นอยู่ตรงนี้คลิปนี้เนี่ยอยากจะให้ท่านแฟนๆเนี่ยทราบนะครับว่า แล้วยังไงอ่ะที่บอกว่าไฟแนนซ์อิดเอื้อนค่าขาดราคานะครับแล้วยังไงนะมาดูฮะเอกสารอย่างนี้ เอกสารลักษณะอย่างนี้อันนี้คือเอกสารการนะครับเอกสารการรับรถนะครับอาจจะกลับหัวนิดนึงเพราะว่าผมใช้กล้องหน้าผมปิดชื่อเอาไว้นะครับเอกสารการรับรถก็จะมีอย่างนี้นะลักษณะก็คือมีรูปรถพวกนี้เนี่ยคือเอกสารการรับรถถูกไหม แล้วท่านจะดูข้างล่างตรงนี้ที่ผมปิดไว้นี่ก็คือลายมือชื่อของคนที่เอารถไปคืนนะครับสำคัญก็คือตรงนี้นะที่จะมีข้อความอยู่ลักษณะตรงนี้เนี่ยประมาณเป็นแถบอยู่ตรงนี้ ประมาณ 4-5 บรรทัดถ้า 4-5 บรรทัดเนี่ยมีแน่นอนนะครับว่าข้อความว่าการที่ผู้เช่าซื้อเนี่ยนะครับเอารถมาคืนเนี่ยผู้ให้เช่าซื้อก็คือไฟแนนซ์เนี่ยครับเอารถออกขายทอดตลาดแล้วเนี่ยฮะขาดราคาอยู่เท่าใดเนี่ยนะครับก็คือค่าส่วนต่างอยู่เท่าใดเนี่ยเราในฐานะผู้เช่าซื้อเนี่ยยังต้องรับผิดชอบอยู่ตามสัญญานะครับ อันนี้คือกรณีที่1แต่ถ้าเป็นลักษณะนี้เอกสารใบนี้ข้อความสั้นนิดเดียวไม่มีข้อความนั้น ถ้ามีแต่เอกสารใบนี้แสดงว่าไฟแนนซ์ไม่ได้อิดเอื้อนค่าขาดราคาก็คือไม่ได้สงวนสิทธิ์ในการเรียกค่าขาดราคาจากเราในฐานะผู้เช่าซื้อเวลาเอารถไปคืนนะครับเอกสารตัวนี้ที่ผมยกให้เป็นตัวอย่างสั้นๆเนี่ยเห็นไหม มันจะไม่มีข้อความว่า ถ้าหากว่าเอารถคันนี้ออกขายทอดตลาดแล้วเนี่ยนะครับขาดราคาอยู่เท่าใดเราต้องรับผิดชอบไม่มีนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง นะฮะคราวนี้มาดูฮะ ไม่มี เอกสารฉบับนี้เนี่ยเป็นเอกสารลำดับที่14เนี่ยนะแต่เอกสารฉบับนี้เป็นเอกสารลำดับที่13นะครับวันที่เอาไปคืนเนี่ยวันที่เราเอารถไปคืนเนี่ยเอกสารฉบับนี้นะเอาไปคืนเนี่ยนะครับไฟแนนซ์เขาจะให้เซ็นเอกสารฉบับนี้ด้วย นี่เอกสารฉบับนี้เนี่ยนะครับเป็นการบันทึกส่งมอบรถเมื่อกี้เนี่ยเป็นใบตรวจรับรถนะครับแต่อันนี้จะเป็นบันทึกการส่งมอบรถ เอกสารบันทึกการส่งมอบรถนี่นะครับ เอกสารชุดนี้จะเขียนว่าทำที่ไหนบ้านเลขที่อะไรนะที่เอาไปคืนเนี่ยด้วยเหตุอะไรทำไมถึงเอาไปคืนนะครับนะเพราะว่าไม่มีความสามารถที่จะผ่อนชำระแล้วนะฮะเลยเอาไปคืนก็เป็นเหตุหนึ่งนะฮะที่ปรากฏอยู่ในนี้ ปรากฏว่าข้างล่างนี่นะครับก็จะมีข้อความว่าข้าพเจ้าทราบดีว่าหากนำรถยนต์คันดังกล่าว นะ หาก ขายรถยนต์คันดังกล่าวได้ราคาต่ำกว่าค่าเช่าซื้อคงเหลือทั้งหมดตามสัญญาข้าพเจ้ายังคงต้องเป็นลูกหนี้ตามสัญญาเช่าซื้อในการชดใช้ราคาที่ขาดให้กับบริษัทจนครบถ้วนเห็นไหมข้อความนี้แหละเรียกว่า ข้อความอิดเอื้อนค่าขาดราคา จากไฟแนนซ์นะครับนั่นหมายความว่าเคสนี้เนี่ย การไปเซ็นลักษณะอย่างเงี้ยโอเคเอกสารใบนี้ ไม่ผูกพันนะถ้ามีใบนี้ใบเดียว ยกประเด็นเรื่อง สัญญาเช่าซื้อระงับกันด้วยเหตุอื่นนะครับและไฟแนนซ์ไม่ได้อิดเอื้อนค่าขาดราคาเอาไว้เนี่ยไว้สู้คดีชนะตามคำพิพากษาศาลฎีกาแน่ แต่ปรากฏว่ามีเอกสารฉบับนี้กำกับไว้นั่นก็คือเอกสารบันทึกการส่งมอบรถยนต์ ถ้าจะสู้ด้วยเหตุถ้าถูกฟ้องนะ จะสู้ด้วยเหตุ ไฟแนนซ์ไม่อิดเอื้อนค่าขาดราคาไม่ได้นะครับคุณเราแพ้เพราะว่ามีเอกสารฉบับนี้เราลงลายมือชื่อรับไว้แล้วนะฮะรับทราบไว้แล้วเป็นกรณีที่ไฟแนนซ์อิดเอื้อนค่าขาดราคาเนี่ยกรณีอย่างนี้ เราจะเอาประเด็นนี้ไปสู้คดีกับไฟแนนซ์ไม่ได้นะแต่มันยังมีเหตุอื่นอีกเยอะนะฮะที่จะเอาไปสู้คดีนะครับแต่ว่าในส่วนอื่นก็ว่ากันอีกครั้งหนึ่งละกันนะครับคราวนี้ บางท่านไม่ได้เซ็นเอกสารฉบับนั้นแต่มันมีลักษณะเอกสารอย่างนี้เอกสารอย่างนี้ท่านอาจจะเห็นไม่ชัดหรอกแต่ผมให้ดูว่ามันมีเอกสารลักษณะอย่างนี้ก็คือเป็นการขอส่งมอบนี่ฮะตรงนี้ก็จะเขียนเลยนะฮะเหมือนเจตนาของเราไง ที่ส่งให้กับไฟแนนซ์ทราบเป็นการส่งสารให้กับไฟแนนซ์ทราบไงว่าเอ้ยขอส่งมอบรถยนต์คืนนะ ทุกอย่างดีหมดฮะเรียนท่านผู้จัดการทั่วไปบริษัทอะไรก็ว่าไปเขาทำมาให้เรียบร้อยละ ข้อความว่าส่งไม่ได้ผิดนัดตั้งแต่งวดนั้นงวดนี้นะฮะส่งไม่ได้นะฮะด้วยสภาวะอะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายมีเขียนว่าโดยข้าพเจ้าตกลงยินยอมว่าหากได้ ราคาน้อยกว่า จำนวนหนี้คงเหลือตามสัญญาเช่าซื้อเพียงเท่าใดข้าพเจ้าในฐานะผู้เช่าซื้อยินยอมรับผิดชดใช้ให้ครบถ้วนต่อไป อันนี้ก็เป็นข้อความที่ไฟแนนซ์เขาอิดเอื้อนค่าขาดราคาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าข้อความเหล่านี้ มันมีอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยแล้วขณะที่เราเอารถไปคืนแล้วได้เซ็นเอกสารพวกนี้เนี่ยอันนี้แหละครับเรียกว่าไฟแนนซ์อิดเอื้อนค่าขาดราคาเพราะฉะนั้นเราจะยกประเด็นเรื่องการอิดเอื้อนค่าขาดราคาขึ้น ยกประเด็นเรื่องการที่สัญญาเช่าซื้อระงับกันด้วยเหตุอื่นเนี่ยคือเอารถไปคืนก่อนวันที่ไฟแนนซ์เนี่ยนะครับจะบอกเลิกสัญญากับเราสมบูรณ์30วันหรือก่อนมีหนังสือมาบอกเลิกสัญญาเนี่ยนะครับเอาไปคืนเนี่ยนะจริงอยู่การคืนแล้วไฟแนนซ์รับไว้เนี่ยถือว่าสัญญามันสิ้นสุดลงด้วยเหตุอื่นหรือสิ้นสุดด้วยลงด้วยปริยายนะครับ การที่ เรายังต้องรับผิดค่าขาดราคากับไฟแนนซ์อยู่เนี่ยไฟแนนซ์จะต้องสงวนสิทธิ์หรือว่าอิดเอื้อนค่าขาดราคาเอาไว้ถ้าไม่ทำถ้าไม่มีการสงวนสิทธิ์นะครับ เราก็ไม่ต้องรับผิดค่าขาดราคา ถึงฟ้องมาเราก็ยกขึ้นสู้เป็นคดีนะยกขึ้นสู้เป็นประเด็นให้ศาลพิพากษายกฟ้องโจทก์ได้นะครับแต่เอกสารที่ผมให้ดูทั้งหมดเนี่ยนะครับ3อย่างเนี่ย เอกสารทั้งหมดที่ให้ดู2ใบเนี่ย ข้อความเนี่ยนั่นแหละคือการอิดเอื้อนของไฟแนนซ์นะครับถ้ามีลักษณะอย่างนี้สู้ประเด็นเรื่องไฟแนนซ์ไม่ได้อิดเอื้อนไม่ได้แพ้นะครับแต่จะต้องไปดูเรื่องของการก่อนขายเนี่ยนะก่อนขายทอดตลาดเนี่ย มีการแจ้งไหมตามระเบียบของคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาหรือมีผู้ค้ำประกันเนี่ยนะครับมีผู้ค้ำประกันเนี่ยผู้ค้ำประกันได้รับแจ้งไหมว่า วันที่ไฟแนนซ์ วันที่ผู้เช่าซื้อผิดนัดงวดแรกเนี่ย นับถัดไปอีก60วันภายในระยะเวลา60วันนั้นนะไฟแนนซ์เนี่ยได้แจ้งให้กับผู้ค้ำประกันทราบไหมถ้าไม่แจ้งผู้ค้ำประกันก็ยกมือชัยโยได้เลยนะครับเพราะว่ามันมี แนวทางที่จะสู้คดีให้ผู้ค้ำประกันไม่ต้องมารับผิดค่าขาดราคาด้วยนะครับ อันนี้คือกรณีของอิดเอื้อนหรือไม่อิดเอื้อนนะเคลียร์กันในคลิปนี้แต่ในเพจอาจารย์ทนายมานพจะมีมากกว่านี้อีกนะครับจนถึง เรื่องการที่ไปคืนแล้วนะลงบันทึกประจำวันไม่ได้ มีเหตุอะไรไหมปฏิเสธการบันทึกประจำวันได้หรือไม่นะลองไปตามดูในเพจอาจารย์ทนายมานพนะครับหรือยังไม่เข้าใจ inbox เข้าไปถามในเพจอาจารย์ทนายมานพนั่นแหละครับแล้วก็ไปติดตามกันนะครับเยอะๆนะ คลิปนี้ ไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าเนาะ10 นาทีกำลังดี สวัสดีครับ